สำหรับกลุ่ม Bank Finance นะครับก็เราก็ยังคงให้น้ำหนักแบงก์เนี่ยเป็นน้ำหนัก overweight นะครับปัจจัยหลักๆเนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องของตัว valuation แล้วก็ภาพรวมของตัวการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยที่จะเข้ามาช่วยหนุนทั้งในส่วนของตัวสินเชื่อแล้วก็การตั้งสำรองนะครับพร้อมทั้งในส่วนของปัจจัยบวกจากทางด้านของ Bond yield ที่มีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็แนวโน้มของอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นโดยหุ้นกลุ่มแบงก์เนี่ย top pick ของเราก็ยังคงเป็น K-Bank แล้วก็ บี บี แอล นะครับก็ประเด็นหลักๆเนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องของตัว valuation ที่เรามองว่ายังคงถูกนะครับส่วนในตัวของ Finance เองเนี่ยเราก็ยังคงให้น้ำหนักเป็น neutral นะครับก็โดยภาพรวมเนี่ยก็เรามองว่ายังค่อนข้างที่จะต้อง selective นิดนึงเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาตัวของ Finance ที่ปล่อยสินเชื่อใหม่เนี่ยก็อาจจะมีบางตัวที่ได้รับผลกระทบในเชิงของตัวคุณภาพสินทรัพย์นะครับก็เราก็คาดการณ์นะครับว่าจะมีบางตัวเนี่ยที่โดดเด่นจากสินเชื่อที่เติบโตขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวธุรกิจ เอ เอ็ม ซี เนี่ยเราก็คาดการณ์ว่าแนวโน้มการเก็บกระแสเงินสดหรือเก็บ Cash Collection เนี่ยก็ยังคงมีแนวโน้มที่ดีอยู่นะครับในขณะที่ภาพรวมเนี่ยปัจจัยในส่วนของตัว Funding Cost เนี่ยก็ยังคงโดนกดดันนะครับจากแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นนะครับรวมทั้งคุณภาพสินทรัพย์เองอย่างที่เรียนไปก่อนหน้านี้ในเรื่องของ การชำระหนี้หรือว่าการเก็บหนี้เนี่ยก็อาจจะมีประเด็นเพิ่มเข้ามาครับซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็กดดันในกลุ่ม Finance ที่ผ่านมาซึ่ง Top Pick ของกลุ่ม Finance เนี่ยเราให้เป็นในส่วนของตัวติดล้อนะครับแล้วก็เพิ่มแบงค์เข้ามานะครับก็หลักๆจะเป็นเรื่องของตัวการ growth ของเขาแล้วก็ในส่วนของตัว valuation นะครับ ก็สำหรับกลุ่มแบงค์เนี่ยปัจจัยบวกก็เรามองในส่วนของตัวภาพรวมเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวเนี่ยก็ตรงนี้ก็จะหนุนในส่วนของจากทางด้านการท่องเที่ยวนะครับที่สองเดือนล่าสุดเนี่ยก็มีจำนวนของนักท่องเที่ยวเนี่ยที่เกินหนึ่งล้านคนหลังจากช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับในต่อในส่วนของตัว Bond Yield เองเราก็มองว่าจะเข้ามาช่วยหนุนทั้งในส่วนของ Investment Port ของกลุ่มธนาคารนะครับรวมทั้งตัว Loan Port ของธนาคารด้วยนะครับในขณะที่ Funding Cost เนี่ยเราก็ยังคงมองยังคงอยู่ในระดับที่ต่ำนะครับอาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เนื่องจากหลักๆก็แนวโน้มของตัวดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยที่มีที่มีแนวโน้มที่จะปรับเพิ่มขึ้นนะครับโดยเราคาดการณ์ว่าปลายปีนี้น่าจะไปอยู่ที่ราว หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ เอฟ ไอ ดี เอฟ เนี่ยปีนี้ก็ยังคงลดอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าปีหน้าเนี่ยทางแบงก์ชาติเองก็ประกาศกลับมาในส่วนของ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยนะครับนอกจากนี้เนี่ยเราก็มองว่ามาตรการของแบงก์ชาตินะครับก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการตั้งสำรองแล้วก็ในช่วยในเรื่องของคุณภาพสินทรัพย์ของกลุ่มธนาคารด้วยนะครับในขณะที่ปัจจัยลบเนี่ยเราก็มองยังคงมีในส่วนของ household debt ต่อ จี ดี พี เนี่ยที่ยังคงสูงนะครับก็ยังคงกดดันในส่วนของตัวสินเชื่อภาพรวมรวมทั้งในส่วนของตัว อัตราเงินเฟ้อที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ยังคงกดดันในส่วนของคุณภาพสินทรัพย์ครับ ครับก็เดี๋ยวขอ wrap ในส่วนภาพกำไรนะครับก็มองว่าภาพกำไรปีนี้เนี่ยกลุ่มธนาคารเติบโต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year โดยหลักๆเนี่ยเราประมาณการกำไรเนี่ยเติบโตขึ้นนะครับมีเพียงแค่ในส่วนของตัว เบ เนี่ยที่เราคาดการกำไรหดตัวลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year เนื่องจากปีที่แล้วเนี่ยมีการขาย ไอ พี โอ ติดล้อเข้ามานะครับในขณะซึ่งหลักๆของการเติบโตเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวสินเชื่อที่เติบโตขึ้นนะครับแล้วก็ภาพรวมของการตั้งสำรองเนี่ยที่เรามองว่ามีแนวโน้มดีขึ้นหลังจากได้รับผลกระทบของโควิดในขณะที่ไตรมาสสามเนี่ยเราก็คาดการณ์นะครับกำไร year on year ยังคงเป็นภาพคล้ายๆกับภาพปีนะครับที่ยังคงเติบโตในทุกๆธนาคาร หลักๆก็มาจากตัวของสินเชื่อนะครับแล้วก็การตั้งสำรองเช่นกันนะครับแต่ว่าสำหรับภาพในในเชิงของ Q on Q เนี่ยเราก็คาดการณ์นะครับว่ากำไรเนี่ยจะหดตัวลงเล็กน้อยนะครับเนื่องจากเราคาดการณ์ในส่วนของหลายๆธนาคารเนี่ยในไตรมาสนี้เนี่ยหรือไตรมาสสามเนี่ยน่าจะเริ่มมีการที่จะ clean loan port ตัวเองนะครับมีการตั้งสำรองในส่วนของการขายแล้วก็ในส่วนของการ write off ไปนะครับเพื่อรองรับในส่วนของตัวสินเชื่อใหม่ที่จะมีการปล่อยนะครับรวมทั้งในส่วนของตัวเรทดอกเบี้ยที่ปรับเพิ่มขึ้นจะมีเพียงแค่ บี บี แอล กับทางด้านของ เอส ซี บี เนี่ยที่เราคาดการณ์ว่า กำไรเนี่ยน่าจะยังคงเติบโตนะครับหรือในส่วนของการตั้งสำรองเนี่ยที่เราคาดการณ์ว่าจะลดลงเนื่องจาก บี บี แอล และ เอส ซี บี เนี่ยในไตรมาสสองมีการตั้งสำรองที่รองรับในส่วนของความอ่อนไหวจาก การการเพิ่มขึ้นของตัวเงินเฟ้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็มาต่อในส่วนของตัว เอฟ ไอ ดี เอฟ อย่างที่เรียนไปนะครับว่า เอฟ ไอ ดี เอฟ เนี่ยเราก็คาดการณ์ว่าในช่วงปลายปีนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยเราก็คาดการณ์ปลายปีนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่า นิม ในปีหน้าเนี่ยน่าจะปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยเราก็ได้มีการเผื่อในส่วนของตัว yield ไปแล้วนะครับแต่ว่าในประมาณการของเราเนี่ยเรามีการเผื่อในส่วนของการปรับเพิ่มขึ้นของ yield เนี่ยไม่ได้ put cost ออกไปทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยหากทางธนาคารพาณิชย์เนี่ยมีการ put through cost เนี่ยไปให้กับลูกค้าทั้งหมดเนี่ยเราก็มองว่าเป็น upside ให้กับกลุ่มธนาคารนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น performance นะครับก็เป็นภาพ performance ในส่วนของกลุ่มธนาคารเทียบกับเซ็ตนะครับหลังจากที่แนวโน้มเนี่ยเป็นดอกเบี้ยขาขึ้นก็เอามายืนยันนะครับว่าสามเดือนหกเดือนเนี่ยหลังจากการปรับดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเนี่ยกลุ่มธนาคาร performance ค่อนข้างที่จะดีเมื่อเทียบกับเซ็ตนะครับ ครับก็มาต่อที่การตั้งสำรองเนี่ยก็โดยภาพปีนี้เรามองว่าจะหดตัวราวๆ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ภาพรวมคุณภาพสินทรัพย์เนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยน่าจะทรงตัวซึ่งถ้าเราดูแนวโน้มของ เอ็น พี แอล เองเนี่ยก็ยังคงอยู่ใกล้เคียงกับไตรมาสก่อนๆนะครับหลังจากที่ report ในไตรมาสสองออกมาซึ่งถ้าเราดูในส่วนของตัว เอ็น พี แอล formation เนี่ยจะเห็นได้ว่าไตรมาสสองเนี่ยเริ่มขยับขึ้นแล้วนะครับแต่ว่า เอ็น พี แอล ที่ยังคงใกล้เคียงหรือว่าใกล้เคียงกับไตรมาสหนึ่งหรือยังคงทรงเดิมเนี่ยก็เนื่องจากหลายๆธนาคารเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการขยับในส่วนของการ clean port ตัวเองนะครับดังนั้นเนี่ยในไตรมาสสามเราก็มองว่า ทางธนาคารหลายธนาคารเนี่ยน่าจะเริ่มมีการปรับแล้วก็มีการขายแล้วก็ write off ตรงนี้เนี่ยมากขึ้นนะครับเพื่อรักษาคุณภาพประกอบกับตัว เอ็น พี แอล ที่ยังคงทรงตัวเนี่ยก็มาจากการฟื้นตัวของภาพรวมเศรษฐกิจด้วยนะครับแล้วก็มาตรการของแบงก์ชาติที่ผ่านมา ครับ ก็เดี๋ยวมาต่อที่กลุ่ม Finance นะครับก็สำหรับ Finance เนี่ยก็เรามองในส่วนของ positive factor เนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ demand consumer loan ที่มีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการใช้จ่ายผ่านบัตรนะครับตรงนี้ก็จะหนุนในส่วนของ เค ที ซี ในขณะที่ demand ของเช่าซื้อสินเชื่อเช่าซื้อเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยหนุนนะครับให้กับกลุ่มทั้ง เอ็ม ที ซี แล้วก็สวัสด์นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยที่ผ่านมาตั้งแต่ไตรมาสสองปีที่แล้วเนี่ยมันมีการ shortage ไปซึ่งเราก็คาดการณ์นะครับช่วงปลายปีนี้น่าจะเริ่มกลับมา รวมทั้งในส่วนของภาพรวมการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยหนุนของตัวธุรกิจ เอ เอ็ม ซี นะครับในเรื่องของการเก็บกระแสเงินสดในขณะที่ปัจจัยลบเนี่ยอาจจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับก็อย่างเช่นในส่วนของตัว collection fee เนี่ยเราคาดการณ์ว่า rate เนี่ยคงไม่ได้ปรับไม่ได้ปรับไปแล้วนะครับก็น่าจะอยู่ใน rate นี้เนี่ยอีกไปอีกนานเลยนะฮะในขณะที่ตัว Bond yield เองเนี่ยเราแล้วก็ในส่วนของตัวดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยก็มองว่าจะกดดันในส่วนของตัวต้นทุนทางการเงินนะครับรวมทั้งตัว household debt to จี ดี พี เนี่ยก็กดดันในส่วนของ consumption loan นะครับและที่คาราคาซังมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับในส่วนของตัวเพดานดอกเบี้ยเช่าซื้อเนี่ยอันนี้จะกดดันหนักๆเลยก็จะเป็นในส่วนของ เอ็น แคป กับสวัสด์นะครับเนื่องจากตัวของ เอ็น แคป เองเนี่ยมีพอร์ตหลักๆเกือบทั้งหมดนะครับก็เป็นในส่วนของสินเชื่อเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ในขณะที่สวัสด์เองเนี่ยก็ยังคงมี ผลในส่วนของตัวสัดส่วนเนี่ยราวๆ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าสองตัวนี้จะเป็นบริษัทที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะถ้าหาก มาตรถ้าหากเพดานที่ออกมาเนี่ยมันต่ำค่อนข้างมากนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการแข่งขันเนี่ยก็ยังคงเป็นปัจจัยที่กดดันทั้งในส่วนของตัวธุรกิจเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์แล้วก็ธุรกิจ Title Loan นะครับเนื่องจากมีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาด้วยนะครับในส่วนของตัว Title Loan แล้วก็ที่ประเด็นที่สำคัญที่กดดันตั้งแต่ไตรมาสสองมาเลยก็คือเรื่องของตัวอัตราอัตราเงินเฟ้อที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะส่งผลในเรื่องของการกดดันคุณภาพสินทรัพย์เรื่องของการเก็บเก็บหนี้นะครับ ครับก็ ในส่วนของตัวภาพรวมนะครับอันนี้เรามองลงไป zoom in เข้าไปหน่อยนะครับในส่วนของตัวราคาตัว used car price index เนี่ยก็ยังคงมีแนวโน้มที่ดีนะครับตรงนี้ก็จะเข้ามาช่วยหนุนในส่วนของตัว recovery rate ให้กับกลุ่ม finance นะครับในขณะที่ เอ็น พี แอล แล้วก็ เอ็น พี แอล supply เราจะเห็นได้ว่าแนวโน้มเนี่ยเทรนเริ่มปรับตัวค่อนข้างดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็อันนี้มาเนื่องจากทางด้านของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยเริ่มมีการนำสินทรัพย์เนี่ยออกมาขายมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะหนุนให้กับกลุ่ม เอ เอ็ม ซี มีการซื้อหนี้ที่ดีขึ้นนะครับ ครับก็เดี๋ยวแว็บในส่วนของตัวกำไรภาพรวมของกลุ่ม Finance นะครับก็ทั้งปีเนี่ยเราคาดการณ์กำไรเติบโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับก็โดยรวมเนี่ยเราก็มองภาพรวมกำไรเนี่ยเติบโตขึ้นนะครับก็จะมีในส่วนของ เอ็น แคป ที่เราประมาณการกำไรหดตัวลงเนื่องจากการตั้งสำรองที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ในส่วนของสวัสด์เองหลังจากที่เขาถอดในส่วนของตัว Title Loan มอเตอร์ไซค์เนี่ยให้กับทางด้านของ เจ วี ที่ทำกับออมสินเนี่ยตรงนี้ไตรมาสที่ผ่านมาเพิ่งจะผ่านมามีกำไรนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นเน้นในส่วนของธุรกิจ leasing ซึ่งมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ยเรามองว่าสวัสด์เองน่าจะหดตัวลงเล็กน้อยหรือว่า flat นะครับ ในขณะที่ไตรมาสสามเนี่ยเดี๋ยวเราขอไล่เป็นรายตัวไปเลยนะครับก็ภาพรวมเนี่ยสำหรับกลุ่ม เอ เอ็ม ซี เราก็มองว่าแนวโน้มน่าจะดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะแบมเองที่เขามีลูกค้าเนี่ยที่ได้รับผลกระทบจากโควิดค่อนข้างมากนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยในส่วนของผลกระทบจากโควิดเนี่ยเราก็มองว่าทยอยจะทยอยฟื้นตัวเพิ่มขึ้นนะครับในขณะที่ผลกระทบจาก inflation เนี่ยเรามองว่ามีนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้มากเท่ากับโควิดเพราะฉะนั้นเนี่ยแบมเราก็มองว่าการเก็บเงินสดของเขาเนี่ยน่าจะกลับมาดีขึ้นนะครับในขณะที่ เจ เอ็ม ที เองก็เช่นกันนะครับแนวโน้มเนี่ยยังคงซื้อหนี้อย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยอาจจะซื้อหนี้เนี่ยผิดพลาดเป้าไปบ้างแต่ว่าเราโดยภาพรวมเนี่ยก็ยังคงค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าภาพรวมเรื่องของการเก็บเงินสดกับการซื้อหนี้ของ เจ เอ็ม ที เนี่ยก็น่าจะยังคงดีอย่างต่อเนื่องนะครับในขณะที่ เค ที ซี เนี่ยเราคาดการณ์กำไรเนี่ยหดตัวลง Q on Q แต่ว่ายังคงโตแข็งแกร่งใน year on year นะครับเนื่องจากหลักๆเนี่ยเราคาดการณ์ว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำ marketing campaign เนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับถึงแม้ว่าเราเนี่ยมีการตั้งในส่วนของตัวโลนเนี่ยที่เติบโตขึ้นจากการใช้จ่ายผ่านบัตรที่ดีขึ้นนะครับในขณะที่ เอ็ม ที ซี เองเนี่ยเรามองว่ากำไรเนี่ยน่าจะดีขึ้นในช่วงของไตรมาสสามนะครับทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q แต่หลักๆในส่วนของ เอ็ม ที ซี เนี่ยเราให้โตจากทางด้านของตัวสินเชื่อก็คงเป็น story เดิมนะครับสินเชื่อที่เติบโตจากสาขาที่ขยายขึ้นรวมทั้งในส่วนของ นิมที่เรามองว่า yield เนี่ยไตรมาสสองเนี่ยจริงๆเราคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นช่วงที่เขาน่าจะน่าจะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าเผอิญเขาออกในส่วนของตัวโปรโมชั่นเนี่ยเพราะฉะนั้นในไตรมาสสามเราก็มองแนวโน้มเนี่ยเขาน่าจะดีขึ้นหลังจากที่เขากลับโปรโมชั่นแล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโน้ตไว้นิดนึงว่าในส่วนของ เอ็ม ที ซี เรายังคงมองว่ามี downside นะครับจากเรื่องของการตั้งสำรองที่มีแนวโน้มอาจจะเพิ่มขึ้นจากคุณภาพสินทรัพย์ที่เป็นผลกระทบจากเงินเฟ้อนะครับในขณะที่ เอ็น แคป เองเนี่ยเราก็คาดการณ์นะครับว่ากำไรในไตรมาสสามเนี่ยน่าจะดีขึ้นเนี่ยทั้งในส่วนของ Q on Q นะครับซึ่งเราคาดการณ์ว่าผลกระทบจากการเก็บหนี้ไม่ได้ของเขาเนี่ยน่าจะ bottom ไปแล้วตั้งแต่ช่วงไตรมาสสองนะครับซึ่งถ้าฟังจากที่ผู้บริหารเนี่ยเขาประกาศออกมาเรื่องของความมั่นใจว่าเขาเนี่ยรับรู้ปัญหาแล้วแล้วก็เขามีแนวทางในการแก้ปัญหาเนี่ยเราก็มองว่าในไตรมาสสองเนี่ยน่าจะเป็น bottom แล้วก็ไตรมาสสามเนี่ยน่าจะค่อยๆดีขึ้นนะครับในขณะที่สวัสด์เนี่ยเราก็มองว่าแนวโน้มยังคงดีนะครับก็ไปทำธุรกิจในส่วนของตัว leasing มอเตอร์ไซค์เพิ่มขึ้นตรงนี้ก็มองแนวโน้มทิศทางยังค่อนข้างดีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เอ็น แคป กับสวัสดิ์เองยังคงมีความเสี่ยงจากทางด้านของตัวเพดานดอกเบี้ยที่ยังกดดันนะครับต้องรอความชัดเจนตรงนี้อีกทีนึงในขณะที่ติดล้อเนี่ยเราให้เป็น top pick นะครับแต่ว่าที่เราประมาณการ drop Q on Q เนี่ยเนื่องจากเราเนี่ยทางผู้บริหารเองย้ำชัดนะครับว่าไตรมาสสามเนี่ยจะมีการขายในส่วนของตัว เอ็น พี แอล แล้วก็มีการ write off ออกมาเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยมีการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นแต่โดยรวมเนี่ยเราก็ยังคงมองในเรื่องของการเติบโตของสินเชื่อผ่านสาขารวมทั้งผ่านแพลตฟอร์มแล้วก็สินแล้วก็ในส่วนของตัวเบี้ยประกันเนี่ยที่ยังมีการเติบโตอย่างแข็งแกร่งเนี่ยเราก็มองว่ายังคงมีความน่าสนใจนะครับสำหรับติดล้อก็โดยภาพรวมสำหรับกลุ่ม Finance เนี่ยเราก็ยังคงมองน้ำหนักเป็น neutral นะครับช่วงนี้อาจจะมีปัจจัยกดดันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยต้อง selective เลือกนะครับก็โดยหลักเนี่ยเรายังคงให้ top pick เป็นติดล้อแล้วก็ทางแบมนะครับ